ช่วงนี้รู้สึกว่างานมันหนักขึ้นไหม หรือบางคนอาจจะกำลังตั้งคำถามว่านี่เราทำสิ่งที่ใช่หรือยังนะ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขยันจนหมดไฟ หรือกำลังวางแผนเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจของตัวเอง คลิปนี้อาจมีข้อความจากจักรวาลที่คุณต้องได้ยินในตอนนี้เลย สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การอ่านไพ่ Pick Card เรื่องงานธุรกิจและการเงินประจำสัปดาห์นี้กันนะ ก่อนจะเริ่มขอเตือนเบาๆว่าเราไม่ใช่หมอดูนะคะ แต่เป็นคนตีความพลังงานจากไพ่ และไพ่ก็ไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณ มันแค่สะท้อนพลังในช่วงเวลานี้ให้เราเห็นเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆก็คือตัวคุณเอง ตอนนี้สูดลมหายใจลึกๆ ตั้งใจ แล้วเลือกกองที่คุณรู้สึกดึงดูดที่สุดมาหนึ่งกองนะคะ
พร้อมแล้วมาดูคำเฉลยของไพ่กันนะคะกองที่หนึ่ง ได้ไพ่ Temperance กลับหัว Judgment กลับหัว Eight of Cups กลับหัว
สัปดาห์นี้ดูเหมือนจะทำงานหนักไปหน่อยนะคะ เหมือนพลังเริ่มหมด แถมบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อทุกอย่างจนอยากพักยาวๆไปเลย ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อย เพราะอาจมีการปะทะกับทีมเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าบ้าง แนะนำว่าอย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล โดยเฉพาะเวลาต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในงานหรือธุรกิจ เพราะมีโอกาสพลาดได้ง่ายจากความเหนื่อยล้าค่ะ เรื่องเงินก็คล้ายกัน ระวังใช้จ่ายตามใจ เช่นช็อปแก้เครียด หรือซื้อของเพราะอารมณ์พาไป อย่าลืมเช็คกระเป๋าก่อนรูดนะ และถ้ากำลังคิดจะลงทุนอะไรให้ลองชั่งใจดีๆก่อนนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วจะไม่พลาดค่ะ
กองที่สอง ได้ไพ่ The Hierophant กลับหัว Page of Swords Eight of Pentacles กลับหัว
สัปดาห์นี้คุณอาจได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในงานหรือธุรกิจแบบที่ทำให้ต้องคิดต้องวางแผนหรือหาข้อมูลเยอะมาก แต่ความคิดใหม่นี้อาจจะขัดใจคนรอบข้างหน่อย เพราะมันฉีกแนวจากระบบเดิมๆที่เขาคุ้นเคย ไม่เป็นไรนะคะ เพราะไพ่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการทดลอง เรียนรู้และปรับตัว แต่ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเพื่อให้มันลงตัวและออกมาดีจริงๆด้านการเงินดูเหมือนคุณเริ่มหันมาสนใจเรื่องการเก็บออมหรือลงทุนมากขึ้นดีมากๆเลย แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่ออะไรที่ดูดีเกินจริงนะคะ พวกลงทุนผลตอบแทนสูงหรือของล่อใจ ระวังจะเจ็บตัวได้นะ อีกอย่างอย่าลืมจ่ายบิลตรงเวลาด้วยเด้อ ทั้งค่าบัตร ค่ารถ ค่าบ้าน ไม่งั้นโดนค่าปรับแน่ๆ
กองที่สาม ได้ไพ่ Nine of Wands กลับหัว Five of Cups กลับหัว Six of Cups กลับหัว
อารมณ์แบบเหนื่อยใจอีกแล้วมาเยือนอีกสัปดาห์หนึ่งค่ะ ดูเหมือนปัญหาเดิมๆจะวนกลับมาอีก ทั้งเรื่องงานหรือธุรกิจที่ยังไม่เคลียร์ ทำให้คุณรู้สึกหมดไฟ เบื่อๆ ไพ่บอกว่าคุณควรยอมรับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต แล้ววางแผนใหม่ด้วยมุมมองที่โตขึ้น เพราะถ้ายังยึดติดกับสิ่งเดิมๆ จะเหมือนเดิมอยู่ในวงกลมไม่ไปไหนเลย การเงินตอนนี้อาจยังไม่คล่องมาก แต่เริ่มมีสัญญาณดีขึ้นเล็กๆ เหมือนพายุเริ่มซาแล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าจะลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆ ให้ดูรายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ อย่ารีบ เพราะช่วงนี้ยังต้องคุมความเสี่ยงอยู่ค่ะ กองที่สี่ ได้ไพ่ Eight of Cups กลับหัว Six of Wands Six of Pentacles กองนี้เริ่มดีเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้บางคนอาจเคยคิดจะลาออก หรือเบื่อธุรกิจที่ทำอยู่ แต่ตอนนี้พลังเริ่มกลับมาแล้วนะ งานที่ทำเริ่มเห็นผล ได้รับการยอมรับ หรือมีคนมองเห็นความสามารถมากขึ้น Six of Wands คือไพ่ของชัยชนะและคำชมเลยล่ะ บางคนอาจถึงขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัส หรือมีโปรเจกต์ใหม่ที่ให้ผลตอบแทนดีขึ้น ในเรื่องธุรกิจก็เริ่มเห็นกำไรชัดขึ้น และมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น เช่น หุ้นส่วน ลูกค้า หรือแม้แต่ธนาคารที่เคยปฏิเสธคุณก่อนหน้านี้ ตอนนี้อาจไฟเขียวแล้วก็ได้ การเงินเริ่มมั่นคงขึ้น เงินที่รออาจเข้ามาในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจได้เงินปันผลหรือของขวัญจากจักรวาล ว้าว มาลุ้นกัน
กองที่ห้า Wheel of Fortune Five of Wands กลับหัว และ Justice
ช่วงนี้พลังงานกำลังหมุนกลับมาดีอีกครั้งค่ะ ใครที่ก่อนหน้านี้เคยเจอความวุ่นวายเรื่องงาน หรือมีปัญหากับคนในทีม ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้ว Wheel of Fortune บอกว่า ช่วงนี้ดวงงานดวงธุรกิจของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โอกาสดีๆอาจหมุนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ไพ่ Justice ยังเตือนเล็กน้อยว่า ถ้ามีเรื่องเอกสาร สัญญา หรือดีลสำคัญ ให้ทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใส ซื่อสัตย์ และยุติธรรม เพราะสิ่งที่คุณทำตอนนี้จะส่งผลระยะยาวแน่นอนค่ะ การเงินดีขึ้นมาก มีโอกาสได้เงินก้อน หรือได้เงินคืนที่รอมานาน บางคนอาจได้เงินจากงานเสริม หรืองานที่ทำอย่างยุติธรรม ได้รับผลตอบแทนสมกับความเหนื่อยที่ผ่านมาเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าการอ่านครั้งนี้จะทำให้คุณมองเห็นพลังงานด้านการเงินของคุณในสัปดาห์นี้กันได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเก็บออมลงทุน หรือวางแผนการเงินใดๆก็ตาม ขอให้เชื่อมั่นในคุณค่าและการตัดสินใจของตนเอง และเชื่อในพลังของการลงมือทำนะคะ ถ้าคลิปนี้โดนใจและช่วยให้คุณเห็นเส้นทางการทางการเงินได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ให้เพื่อนที่อยากรู้พลังงานด้านการเงินของสัปดาห์นี้ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลาสการเงินการลงทุนธุรกิจสัปดาห์หน้ากันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ไปแล้ว บาย